เรื่องราวในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายตัวเอง
สมมติว่าพี่นอนอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วพี่จะลุกขึ้นมา แล้วเขาจะจับมือพี่สองอันนึงก็ต่อยต่อยต่อยทุบทุบทุบตบ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ผมบอกกันนะ
ตบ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 นี่แน่นี่แน่
อ่า
มึงเคยฆ่ากูมึงเคยฆ่าคนไม่มากขนาดนั้นมึงต้องเจ็บแบบนี้
บันไดเป็นไม้เนื้อแข็ง
อะไร
สวยนะ แต่ว่า
เขาหลอกเหรอ
เขาไม่หลอกเขาแบบมาทำไมจ๊ะ ตรงนี้
ขาห้อยลงมาจากตรงนี้
นี่นี่นี่ตรงนี้ระเบียงตรงนี้พี่เจ
ตรงนี้ เห็นคนนั่งซ้อนอยู่
ใช่ใส่เสื้อเหมือนกันกางเกงเหมือนกันใส่
เฮ้ย
ทุกอย่างเลยอะ
มีแฝดเหรอครับ แล้วตอนนี้อยู่ไหนแฝดอยู่ไหน
ตายแล้ว เสียแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันจะเป็นลมพี่
อืม
ผมไม่ไหวจะเป็นลม
อ่าพี่พี่เอาอะไรพี่เอาอะไรพิงหัวเขาก่อนเลย
จะเป็นลม